นะคะที่อีฉันไปนะคะ นี่ค่ะ ต้าน นิรโทษกรรม
อ่า โอ้โห
วันแรกอีฉันต้านนิรโทษกรรมเลย
อ่าโอเคโอเค ขออนุญาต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 
อ่ะมัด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 
ขออนุญาตขออนุญาต
อีกอาทิตย์หนึ่งผ่านมา
อ่ะต่อมา
ให้กูต้านม190ให้เขาไปละ ตอนนี้เก็บไว้
อืม
ต้านม190หลังจากนั้นไม่เอาละ
อืม
ม 90ให้กูกู้ชาติ
เก็บ
ดึงด้านเดียวดึงด้านเดียว
ถึงนั่นเดียว
ปื๊ดมาเลย อ๋อโอ้โหพันมันเงื่อนตายเลยเนี่ย
ตาย ให้กู้ชาติ
กลับได้ถอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไล่ระบอบทักษิณ
โอเค
ให้ถือธงชาติค่ะ
ริบบิ้น
บินผูกใหม่
มัดต่อ
เอาธงไปติดรถ
อืม
ไม่กล้าติดกลัวโดนทุบ
อืม
โบก โบกโบกวันแรกลืมกลัวลืมโบกมัน3
<laughs> โอ้ยมีหลายอัน อืม
อัน4 อัน นี่โบกอีกโบกเข้าไป4
<laughs>
อัน นะ
พัด
เอาบอกให้กูเดินไปกระทรวงนู้นกระทรวงนี้เดินไม่ไหวพัดโบกไปพัดไป เป็นลม
มียาดม
อย่าท้อ
ยาดม
เปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์ ชื่นใจไอ้นี่ก็ยังใส่อยู่ หลังๆใส่แล้วหาย ทนไม่ไหว ซื้อแบบนี้ เลยคาดหัวเหงื่อมันออก
ผ้ามันเปียก
ผ้ามันเปียก
อ่า
มันเหม็น คาดหัว มิกกี้เมาส์ วันไหนเพิ่งจะสระผมไป
อ่า
คาดผมมันไม่งาม
อืม
มีกิฟต์นี่
<laughs> พกเยอะจริงๆอ่ะ
ไปทุกวันเดี๋ยวคนเบื่อมี2กิฟต์ ติดอีกข้างหนึ่ง
เออน่ารักเชียว โอ้
เพื่อนมีมือตบเวลาร้องไม่ทันเขา เพื่อนมันชอบขอ ซื้อแม่งเลย ค่าอันร้อย ค่าอันร้อยเพื่อนมันขอคือไปไหนเดี๋ยวเพื่อนขอมีให้อีก
โอเคโอเค อ่า
เขาบอกว่า เดี๋ยวมันจะสลายม็อบ ให้เตรียมผ้ากับน้ำขวดหนึ่งไป ผ้าขนหนู
มัดพร้อมเลยนะ
มัดไว้เพราะว่าเวลาใช้ใช่ไหมดึงปึ๊บมาอย่างนี้กรีดตรงนี้ออกพร้อมเทนะแล้วก็ปิดผ้าเลยปิด
ปิดเลย แล้วถุงนี้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวตรงนี้ทิ้ง
อ๋อ อ่า
พร้อมทิ้ง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามันโดนหัวนะมีผืนใหญ่ด้วย อันนั้นปิดหน้านี่คลุมหัวเงี้ย
ปิดหน้า เออ
มันจะได้ไม่เห็นเขาเราตรงนี้ไง
กันไว้
กันไว้
โอเค
เสร็จแล้วมันบอกว่าไม่ใช้แล้วแก๊สน้ำตา
อืม อืม
มันจะใช้คลื่นเสียง เขาบอกว่า
ฝาโอ่งไม่หาไม่ได้
ให้พกฝาโอ่ง
<laughs>
หาไม่ได้ ถามเขาว่าใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมมันบอกได้ให้ใช้กระดาษฟอยล์พกกระดาษฟอยล์ บอกว่า ให้ใช้ที่อุดหูด้วยมีที่อุดหูอยู่ในนี้ อุดไว้ อุดไว้ให้มิดมิด
เออ
รุ่นนี้มันเป็นของ First Class ของ Delta Airlines เพราะนั้นมันจะอุดมิดกว่าปกติ
โอเคโอเค
แล้วเวลาทำอ่ะเขาก็ให้ทำอย่างงี้นี่เพิ่งซื้อเลยนะไม่ได้ใช้ไม่ได้เคยลองเลย
เอาลองไหมเล่า
ไม่เขาเคยลองอันเก่าที่บ้านไปละ
อ๋อ
คุมไว้หมดเลยข้างหน้านี้
อ่าแล้วเจาะ
เจาะตาเจาะรูไว้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเสียงมันมามันจะสะท้อนออกไป
อืม
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะเปลืองเปลือง
ต้องดูดีๆนะต้องเอาด้านนี้ออกมันเอาด้านนี้ออก
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าด้านนี้มันสะท้อนแสงเสียง
โอเค
โอเค
โอ้โห
นะอย่า
เป๊ะ
จำไว้นะ
มามั่วมั่ว
เป๊ะเป๊ะ
คะท่านผู้ชม
นะ
มืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพม็อบมือ
อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
มือ
อาชีพ
หมอมืออาชีพ
อาชีพ
เอออ่ะถอดออกเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
เออใช่เดี๋ยวฟังอะไรนะหูดับ หูดับชวนลูกน้องกินข้าวดังไปนู่นอีกแผนกหนึ่งมันมา
อันนี้คือแพ็คเดียวกันถูกไหมฮะคือแพ็คเดียวกันต้องมาคู่กัน
อันนี้มันต้องอยู่ด้วยกันนะมันต้องใช้คู่กันเนี่ย
อ๋อ
อันนี้แก้น้ำตา
อ๋อ
อันนี้เสียง
โอเค อ๋อโอเค
ทำลายกูจะไม่ได้หรอก กูไม่คนง่ายๆ
<laughs> โอ้โห
เสร็จแล้วก็วันไหนใช่ไหมเป็นอีแอบ
อืม
ไปทำงานไม่ได้ไปม็อบ
อืม อืม
ก็ผม
<laughs>
แอบติดแต่ถ้าขับรถไปทำงานเอง
อืม
คือแท็กซี่เขาเอาออกไปถึงออฟฟิศก็
แหม โอ้
อยากบอกเช้านี้ ทำผมสวยไปเลย
ยังมีต่อ
มีต่อ ทำผมสวยไปเลย เสร็จแล้วอะไม่กล้าติดไอ้เมื่อกี้
อืม
ติดอันนี้
โอ้โห
กิบมือตก
มือตก
เดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นนะต้องไปซูมอ่ะ
มาซูมมาซูม
มาซูมหน่อย